นี่แม่อะไรจะลูก วันนี้วันเกิดยายไป Surprise ยาย กันไหม ได้จ้ะลูกไปทำเค้กกันสิ โอเคค่ะหวังว่าตากับยายยังไม่ตื่นนะ นั้นหนูขอย่องๆไปแอบดูก่อนเขาได้ไหม ได้จ้ะลูก <laughs> หวังไม่มีใคร ดูอยู่นะ โอเคตากับยายหลับอยู่ ตากับยายหลับอยู่ค่ะ โอเคมาทำเค้กกันเลยจ้า วิธีแรก ลูกมาตามแม่นะ ใช้ถ้วย ในนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ฮะ โอ้ยแม่ต้องไปหยิบ โอ้ยสงสัยอยู่ในตู้เย็นลืมอีกแล้วนี่ไง โอ้ยไม่มองเลยเนาะใช่ค่ะ เราจะมาทำสตรอเบอรี่กันเนาะ เริ่มแรกใส่ในถ้วยแล้วก็ใส่ชูการ์ ไม่ได้เราต้องใช้สตรอเบอรี่ผสม ตึ๊ด ห้ามทำบนโต๊ะต้องทำตรงพื้น ได้แล้วขอบคุณค่ะ โอเคเราได้ไปอันนึงแล้วอันที่สองล่ะแม่ เดี๋ยวแม่ทำนะ ใช้อันนี้ผสมอันนี้ทาดา ว้าวเจ๋งแล้ว จานนะคะ จานเหรอใส่ตู้อบก่อน ใส่ตู้อบคงจะแป๊บเดียว โอเคคงมันจะใส่เสร็จแล้วมั้ง จริงเหรอใช่สิ โอเค เราก็จะมาเย็บ จานอยู่ไหนลูก ไม่รู้เหมือนกันค่ะโอเค แต่นี่ก็นี่นะอ่ะ เค้กใส่ในจานนะลูก ค่ะอ่ะพ่อ พอดีพ่อหิว ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวทำใหม่กันโอเคโอเคค่ะ โอเคโอเคแม่จะไม่โกรธแล้วมีแค่สองอันสุดท้ายนะ พ่อห้ามกินนะเธอ ขอโทษ หิวมากเลยเหรอไงหิวมากทำไมไม่บอกฉันจะทำอาหารให้กิน โอ้เห็นลูกก็ให้ฉันกินอ่ะ โอ้ยอยากกินก็ทำใหม่โอ้ มาทำเลยลูก โอเคมาวางใส่จานเลย เย้ โอเค มาเรามาปลุกยายกันไหมไม่ต้องหรอก เรารอยายมา โอเคโอเคค่ะ ใส่น้ำชาเชอร์ ไปใส่น้ำชาเกิร์ล โอเคมา พร้อม โอเค รอ ปิดไฟปิดไฟ โอเค โอเค ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟให้หมดปิดไฟ โอเคเตรียมตัวพร้อม ค่ะค่ะค่ะ โอ้ย อะไรเนี่ยมืดจังปะปะปะ ไปกินกาแฟก่อน ไปนั่งกินกาแฟ โอ้ยกินเอสเปรสโซ่ปั่นดีกว่า เอาตาตื่นแล้วเหรอปิดมุ้งให้ด้วยสิ อย่าลืมปิดมุ้งอ๋อกินเอสเปรสโซ่ปั่นเหรอ ไหนขอยายกินบ้างตื่นเช้ามาก็ควรจะกินกาแฟนะ คาเฟ่คาเฟ่ คาเฟ่คาเฟ่ <laughs> กินกันเถอะ Cheers Cheers <laughs> อ่ะ สลับกันกินเลยเหรอ ดูวิวภูเขาสวยเนาะ ใช่ดูภูเขาตรงนู่นสิ ว้าวสวยมาก ใช่ เฮ้ยตรงนั้นแถวนั้นมันมืดล่ะ ไปดูกันไปดูกัน ไป ฮะมันปิดไฟล่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ขอตุ๊กตาไปดีกว่าเผื่อหลานมา ไป ฮะมืดหมดเลย ฮะ เฮ้ยยายตาเดี๋ยวหนูจุดเทียนให้ เดี๋ยวใส่เทียนไง โอเค ใส่เทียนไง ใส่อย่างนี้ด้วย โอเคพร้อม Happy birthday to you Happy birthday <clears throat> Happy birthday to you Huh? Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday Birthday to you. Oh my god ขอบใจนะจ๊ะหลานโอ้ Thank you นะวัน birthday ยายเหรอเนี่ย โอ้ ใช่ค่ะ หนูขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆไปนะ โอ้ย พูดใหม่สิ หนูขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วย โอ้ย ถูกวันนะรางวัลที่หนึ่งกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็เหมือนกันนั่นแหละ ใช่ค่ะ หนูรักยาย โอ้เก่งมากกอดใจด้วย แล้วก็ตาด้วยค่ะ โอ้ นี่ตุ๊กตาให้หลาน เย่น่ารักจัง มีรูปหนอนด้วยเหรอ ใช่ ยายซื้อมาให้ <laughs> Thank you ค่ะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เฮ้ยหนูลืมไปหนูไม่ได้มีเอาของมาฝากยายอะ ไม่เป็นไรหรอกแค่ซื้อแค่ birthday แค่นี้ก็พอแล้ว เย้ กอดหน่อยสิกอดหน่อย กอดค่ะ <laughs> โอ้ย มา กินเค้กกันมา มากินเค้กกันมา มากินเค้กกันเย้ ใช่มากินเค้กกัน สลับกันกินดิ แยกคนส่วนกิน อ้ามงามงาม งาม งาม กินอร่อยอยู่คนที่สองคนนี่นะ แบ่งไปแล้วนี่แม่ ตาไม่กินหรอก ตาจะมานั่งกินกาแฟ ช็อกโกแลตกาแฟโอ้ไม่เอากินชาดีกว่าร้อนๆตาชอบกินชาร้อนๆกาแฟร้อนๆอ่ะ สดๆเลยเพิ่งปิ้งย่าง ฮะ อะไรเนี่ยมันไม่ต้องปิ้งไม่ต้องย่างไม่ต้องทอด ไม่ต้องอบ เอาเหรอมันมาจากสดๆมันไม่สดหรอกมันเป็นชามันไม่ต้องอบ หรือใส่เตาแก๊สหรืออะไรมัวมัวตานี่โอ้ ขอโทษนะจ๊ะยาย มาตาเอ้ยสงสัยกินกาแฟไปแล้วเนี่ยถึงละเมอมั้งเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเอาชาไป ทอดเอาชาไปปิ้งเอาชาไปย่างสดๆเฮ้ย อย่ามากินน้ำชากัน เย่ เย่เย่เย่มาปาร์ตี้กันเลยตรงนี้ โอ้ปาร์ตี้แล้วเย่เย่ เออเปิดเพลงมาด้วย นี่ไงมา เอ๊ะเอ๊ะ อ่ะโอ้โอ้ย เย่เย่เอาเพลงใหม่ไหม เย้เอ้เอ้เอ้ we are the poo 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 yeah เอ้เอ้ we are the poo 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 go and then away but you wanna go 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 and we will in this party yeah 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 กินน้ำสตรอเบอรี่ด้วยเนี่ย Yeah yeah หนูขอกินกาแฟหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้ ค่ะไปเย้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 วูวูวูเย้ bye bye ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ bye วันนี้สนุกมากเลย แต่เหนื่อยแล้ว สงสัยตอนนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ bye อู้สนุกจัง เย้ ยูฮู โอ้วันนี้วันเกิดยายอย่าลืม birthday ด้วยนะ bye